กับผมอดิศรเพียงเกษครับ ภายใต้การบริหารงานของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีแต่สิ่งร้ายร้ายชั่วๆเกิดขึ้นโทษนะครับ ตั้งแต่เรือรบหลวงล่ม ที่ทะเล ตายกัน ไม่มีเสื้อชูชีพ อธิบดีอุทยานงามหน้า เขาสอบสวนชี้มูลแล้วว่าเรียกรับเงินมีเงินห้าล้าน ในห้องทำงานฉี่แตกใส่กางเกงเลยครับ ปลัดมหาดไทยปากหมานครับ <laughs> ยกตนข่มท่านข่มขู่ข้าราชการ demand supply อ้างตัวเองว่าไม่ร่ำร่ำรู้อะไรมากมายแต่นิสัยนี่ทรามมาก สุดท้ายยกยกครับป้าย สถานีกลางบางซื่อเปลี่ยนเป็นสถานี กรุงเทพอภิวัตร เปลี่ยนก็เปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าราคาที่จะเปลี่ยนป้ายเนี่ยตัวหนังสือไม่กี่ตัวเนี่ย ราคาแพงหรือเปล่าครับสามสิบสามล้านเป็นที่โจทย์ขานกัน สมัยสนามบินงูเห่าเปลี่ยนมาเป็นสนามบินสุวรรณภูมิ ไม่ได้เสียเงินมากมายขนาดนี้หรอกครับ อันนี้สามสิบสามล้าน มันชี้ให้เห็นว่าแม่มันไปไม่ไหวแล้วประยุทธ์จันทร์โอชาจะเปิดตัวในวันที่เก้านี่ครับ เปิดตัวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันให้ฟังหน่อยนะครับ จะเข้าไปเป็น สมาชิกของพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยซึ่งความจริงนี่คุณเป็นนักการเมืองตั้งแต่คุณทำรัฐประหารแต่เป็นนักการเมืองที่ไม่มาโดยวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยอาศัยการกบฏยึดอำนาจรัฐประหาร เข้าสู่อำนาจ เดี๋ยวนี้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองหนึ่งที่ได้ยินเป็นข่าวอยู่ทุกวันเนี่ยถือว่ามาประชาธิปไตยเต็มตัวประยุทธ์ไม่เคยเต็มตัวครับ เขารู้ทันนะ ป้ายนั้นสำคัญแค่ไหนจึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้สงสัย ราคาแพงสามสิบสามล้านตกกระจาย ป้ายประกาศความจันไรของใครเอ่ย <laughs> ป้ายนั้นสำคัญชะไหน จึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้สงสัยราคาแพงสามสิบสามล้านตกกระจายป้ายประกาศความจันไรของใครเอ่ยนี่อยู่ภายใต้การบริหารงานของประยุทธ์ จันทร์โอชาหรือเถื่อนโอชาแล้วยังอยากให้เขาอยู่ต่อในการเลือกตั้งครั้งต่อไปอีกสองปีแล้วครับโอ้ย เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นภายใต้อำนาจที่เบ็ดเสร็จของประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีปัญญาแก้ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันแล้วยังอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกชาติหน้าครับ <laughs>